ครับโลโก้มีดตาช้างนะฮะ เป็นมีดของเสี่ยภาคภูมินะฮะที่เชียงรายเนี่ยส่งมาให้น้องชายนะส่งมาให้ MR.HK คนลองคมนะฮะในช่องนี้ได้มีโอกาส ได้มารีวิวเดี๋ยววันนี้เราแกะกล่องดูของก่อนครับนะฮะ นี่เป็นโลโก้ของช่างนะครับสลาเมนะฮะ Facebook ก็ มนชัยงามเลิงช่างทำมีดนะครับใครสนใจมีดก็ลองทักไปได้ครับผม แต่ละเล่มครับ โอ้โหนี่ฮะ สุดจริงครับนะครับ นะสหายสายคม หลายๆท่านก็น่าจะถูกใจนะฮะอันนี้เป็น มีดเหน็บ นะครับเหล็ก 80 CRV2 นะครับเป็นอีกหนึ่งเล่มที่สเปคที่ค่อนข้างโหดนะครับแล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยก็ ถือว่าเป็นวัสดุชั้นดีนะครับงานดีนะฮะฝีมือดีเดี๋ยว ใน EP หน้านะฮะจะมีโอกาสได้มีการรีวิวอย่างละเอียดนะครับ นะอันนี้เป็นมีดเหน็บนะครับ เล่มที่2โอ้นี่พระเอกเลยครับ อันนี้เป็นมีด มาเชเต้นะฮะมาเชเต้นะฮะ ครั้งหนึ่งนะครับเคยเป็นมีดคู่ใจนะครับ นักรบเม็กซิกันนะในการต่อสู้กับ ผู้ล่าอาณานิคมอย่างมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสในสมัยนั้นอันนี้ก็นี่เดี๋ยวจะมา รีวิวนะฮะอย่างละเอียดให้ ทุกท่านได้มีโอกาสได้ดูอีกคลิปนะครับเป็น EP หน้านะฮะอันนี้สวยมากครับ อันนี้ก็ เป็นอีกเล่มครับนะฮะสลาเมเหมือนกัน ฮะข้ามไปฝั่งเมกา นะครับ ขวานนะฮะอันนี้เป็นขวานจากน่าจะเป็นเหล็กแหนบนะฮะเหล็กแหนบขนาดใหญ่ ด้ามไม้ชิงชันนะฮะ ขวานนี้เป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับเหล็กชิ้นเดียวตีให้สามารถที่จะ ใส่ด้ามได้ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะครับ แล้วก็ ซองที่ใส่เนี่ยเป็นหนังแท้ครับผม สุดทุกเล่มครับนะฮะขอบคุณก็ขอขอบคุณนะฮะเสี่ยภาคภูมินะพี่ภูมินะ ทางเชียงรายนะครับที่ส่งมีดทั้งมีดและขวานนะครับให้มาให้ MR.HK ได้มีโอกาสได้รีวิวนะฮะเดี๋ยวขอ อนุญาตเก็บก่อนนะครับ มูลค่ารวม3เล่มนี้ก็ใบ้ให้ก็ได้ครับก็คือ เพิ่มอีกนิดหน่อยนะฮะก็สามารถที่จะซื้อ ปืนก๊อกนะฮะตัวเริ่มต้นได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามนะฮะฝากกด Subscribe ในช่อง MR.HK ลอง HK คนลองคมนะฮะเดี๋ยวจะมีโอกาสรีวิวอย่างละเอียดอีกทีครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ